ทุกคนก็กลับมากับละครสอนใจอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นละครสอนใจเหมือนเดิมนั่นเอง
พี่พี่พี่อย่าไปคนเดียวดิพี่อย่าไปคนเดียวดิ
ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าในคลิปนี้มีคำหยาบและพูดเร็วเกินไป
เดี๋ยวพี่ตาย
ก็ขออภัยจริงๆนะคะ ทุกคนขออภัยจริงๆนะ
มันอยู่ไหนอะพี่
ตอนครอบครัวหรรษา
ไอชุบส้มๆอะ
อี พี สาม ตอนจบแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีต่อแล้วนะ เด็กๆ อะไรคะแม่
เฮ้ยไม่ใช่
ยืนมองอะไรลูก
พี่ระวังนะระวัง
ไหนมองใครอยู่ลูก ก็มองคนนั้นไง ก็มองคนนั้นไงคะ ไหนลูก ไหน ก็ไม่มีนี่ลูก ลูกมองใคร
พี่พี่พี่ไอพี่น่ะตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้หนูยังเห็นอยู่เลยค่ะ นี่อย่าเพี้ยนลูก ใช่น้อง พี่ยังไม่เห็นเลยนะ ทำไมพี่กับแม่ไม่เห็น
สวยพี่ตัวเดียวตัวเดียว
หรือว่าจะเป็นผี โอ้ย ค่ะแม่ ไหนลูก ไม่เห็นมีเลย
ยีด
ไหนลูก ตาบอดหรือเปล่า เฮ้ย ไม่เห็นมีเลย
พี่มันไม่ได้ตึงอะไรหรอกพี่
แม่เข้าบ้านและตาฝาดกันไปหมดแล้วเนี่ยบ้านนี้เพี้ยนกันเรามั้งเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เออ
ถ้าลูกมองถ้าลูกมองเห็นเรามองไม่เห็น
เอาเอาสามร้อยหรือเท่าไหร่
ก็แสดงว่าต้องเป็นวิญญาณของบ้านนี้แน่เลย
สามร้อยหรือเท่าไหร่
ถ้าจำไม่ผิดเจ้าของบ้านเคยบอ
พี่พี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งระวังพี่
เนี่ย
กว่า
เบอร์หนึ่ง
มีคนเคยผูกคอตายด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสกายอยู่ในบ้าน
พี่เบอร์สามยังไม่เข้าดิพี่อย่าอย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนเดียวแล้ว
ดูได้เจ็ดร้อยป่ะเฮ้ยโอ้โหดูทำไม
เอ๊ะ ทำไมเข้ามาในบ้านแล้วมองดีๆ เห็นล่ะ
กี่ร้อยอ่ะตัว กี่ร้อย
อุ้ย
โอ้
ขยี้ตาดูตาฝาดหรือเปล่า
โหพี่ผมไม่เห็น
ไม่ได้ฝาด
ชุบได้พี่ชุบได้
ต้องไหลสัตว์เปิดน้ำล้างเลย
ทีนี้
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่
ถ้าเรามองเห็นในบ้าน
ไอ้โป๊มีไหนเฮีย
เด็กๆเข้าบ้านเถอะลูก
เอาไปหมดแล้วไม่ใช่
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ตาดีนะสัตว์
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่พี่พี่สู้พี่สู้พี่สู้เขาไม่ไหวหรอกพี่วิ่งวิ่งวิ่งออกวงวิ่งออกวง
อะไรครับ
ตัวกระป๋องโค้กเก็บใส่ให้
พี่เชื่อผม
เด็ก
ฉันเลย
ๆ เด็กๆเข้าไปหลบอยู่ในบ้านเลย
สอบไปเลย
อะไรของแม่เนี่ย
อะไร
กดสอบให้ฉันไปเลย
ฮะ
เฮ้ยพี่โดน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 ยิงพี่โดนยิง
เปิดเยอะ
ไปหลบอยู่ห้องนึง
พี่โดนสู้นะข้างบนมันขี้เสือก
อะไรอ่ะน้อง แม่อยู่ดีๆ แม่ก็บอกให้พวกเราเข้าไปหลบในห้องไปเถอะ น้องนั่งอยู่เฉยๆล่ะ
พี่เราเล่นใจเย็นเราเล่นแคมป์ระวังโดนระเบิด
เนี่ยกูเอาไว้แล้วเนี่ย
โอ้ไปให้รกเลยเธอเดี๋ยวปลวกก็ขึ้น
จะไปไหนกันเหรอ
มันมีแต่หม้อปลูกไม่ขึ้นหรอกไม้ไผ่ มันไม่ขึ้นหรอกมีแต่มอดมอดกัดกินไม้ไผ่
โอ้
แล้วแล้วแล้วตัวไม่
ย
อย่าทำกับข้าวพวกนี้มึงติดแก๊สไอติวเตาถ่านไปเลยนะ
เออ
อย่าอย่าจุดแก๊สนะ เดี๋ยวเช้ามามึงต้มกาแฟนะมึงเปิดแก๊สนะมึงอะพ่อมึงอะไร
ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยไปแล้วก็ดี
จ้ะ พูดไม่ฟัง
สวยพี่
กินล้างกินผลาญเงี้ยกิโลหนึ่งกินหมดเลยวันเดียว
น้อง ไม่ได้ยินเสียงแม่เลยอ่ะแม่ไปไหนอ่ะ
พี่ระวังนะระวังมันดันขึ้นมาพี่ระวังมันดันขึ้นมา
น้องมอนนี่สิ
เคพี่เคปะระวังมันดันขึ้นมา
แม่ไปไหนอ่ะน้อง
ไอพี่ใครมีระเบิดผมขอได้ไหมผมจะยัดเลย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่
เดี๋ยวว่า
เฮ้ย
ผมฟ้าผม
แม่ใครโดนจุ่มน้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมยัดให้ผมยัดระเบิดให้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครก่อนใครก็กดติดตามเราคนแรกเลยนะคะ
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น เอ ดับเบิลยูล็อกอะเอดับเบิลยู เอ เอดับล็อก เอ ดับล็อก
ขออนุญาตไปช่วยแม่ก่อนไปแล้วพี่ ไป
พี่ผมโดนหลัง